รายการที่ท่านจะได้รับชมต่อจากนี้ ผลิตด้วยระบบดิจิตอล High Definition ที่ให้ภาพคมชัดสูง
สวัสดีครับผมบุ๊กบุญสมิทธิ์ผู้สุดและน้องไข่ดาวครับ กับรายการ Foodwork ครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือน้องคชา AF8 ครับ
สวัสดีครับ
และอีกท่านหนึ่งคุณลุงทองใบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ารู้ไหมว่าวันนี้พี่พามาที่นี่จะมาทำอะไร
พี่บอกแล้วว่าพามาถอนไซบัวนั่นผมเข้าใจแต่ผมไม่เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งพี่
อะไรครับ
คือไอ้ที่เราแบกกันมาหนักๆเนี่ยฮะเราเอามาทำอะไรครับ
ฮะ นี่มันไม่ใช่กระมังธรรมดา
อ้าว
จริงๆแล้วมันคือเรือครับ
เหลือส่วนตัวแล้วนะครับ
ใช่ครับที่เราจะไปเก็บสายบัวใช่ไหมคุณลุงอ่า
ตายแล้วผมไม่เคยลองมาก่อนเลย
แล้วนอกจากเก็บสายบัววันนี้เราจะไปทำอะไรกันอีกครับคุณลุง
จับปลาครับ
จับปลา
ครับ
ไม่มีอุปกรณ์เลยเลยจับยังไง
เดี๋ยวสวิงมีครับใช้สวิง
คุณลุงเตรียมไว้ได้ทางโน้น
ครับ
โอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยไหมพี่
ครับไปไป
คุณลุงทองใบนำเลย Kacha โอเคไหมครับ
สบายพี่ผมเข้าใจความรู้สึกเล็กๆของนักกีฬายกน้ำหนัก
ครับ
ทีมชาติ
เดี๋ยวลุงจะสาธิตวิธีการใช้เรือส่วนตัวลำนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วทำไมลำใหญ่ๆยังไม่ใช้ <laughs> จะไปนั้นทำไมเนี่ยแบบนี้มันได้อารมณ์มากกว่าใช่ไหม
ครับอย่างนี้มันดีมันมีนั่น
ไหนคุณลุงคุณลุงโชว์หน่อยอ้าวลูกผมไข่ดาว
เนี่ยพอจับแล้ว พอพอลงเข้าสองขาแล้วก็ต้องนั่งเลยรีบนั่งเลยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคว่ำครับ ถ้าเรายืนมันจะวอกแวกวอกแวกพอลงไปแล้วก็มือโพงอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปได้ง่ายเลี้ยวเราจะเลี้ยวทางไหนก็แล้วแต่ปัดเอาครั้บ
อ๋อ โอ
เราจะเลี้ยวทางนี้ก็ปัดมือซ้าย
ดูเหมือนง่ายนะ
ดูเหมือนง่าย
เนี่ย
ทุกทีที่ดูคนอื่นทำจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย
ง่าย
ก็แบบเดียวก็รถแหละเราจะเลี้ยวทางไหนก็ปัดทางนั้นเนี่ย
ถ้าพายโพงไปเร็วๆเงี้ยเบรกยังไงครับ
เหมือนกัน เบรกอะอยู่ก็ถอยอย่างนี้สิครับ
ผมไม่ไม่ต้องเอาหน้าลงนะ
ไม่รู้สิครับตอนนี้ถ้าหน้าลงก็อยู่เลย
ไข่ดาวไปไหนมา ไข่ดาวขึ้นมานี่มา
โอ้โห เยี่ยม
เดี๋ยวพี่เปิดก่อนเลย Kacha
ได้พี่ เฮ้ย
ไข่ดาวมาข้างหน้านี่
มาไปเลยไม่ต้องกลัวแล้วไปกับ
ที่นั่งดูเหมือนง่ายเลย
นี่ข้างหน้านี่
เขาไม่จม
เฮ้ยไข่ดาวหนักหรือเปล่าเนี่ยไม่ไปอ่ะ Kacha มาเลยครับ
โอ้พี่พี่รอดแล้วนี่
ลงมาเลยครับ
โทษครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่งเลย เอาละนะอ่าไปแล้วครับ
อ้าวคุณลุง
ครับ
เดินมาได้ไม่บอกให้ผมลงกะละมังทำไมเนี่ย
เอาก็ไม่รู้นี่ว่าท่านจะลงกระมัง
โอ้ โหอ่า
เอานะพี่ลงมาแล้ว
ไหนครับสายบัว
นี่ครับ
บัวที่เราจะเก็บกันเนี่ยเป็นบัวอะไรครับผม
แต่ผมว่าแน่ๆไม่ใช่บัวขาวแน่นอน
โอ้ถ้าบัวขาวนี่ก็
ถ้าเป็นบัวขาวนี่เตะคอหักเลยนะ
คือไม่เหมือนกับบัวที่เราไปไหว้พระใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันดอกบัวอีนี่มันต้นสายบัว
ตรงนี้ตื้นนี่นี่เนี่ยที่ที่มีดอกสีขาวนี่ไหมครับ
ดอกขาวๆนี่ป่ะครับลุง
อีอีนี่ดอกบรรจง
อันนี้กินไม่ได้และอันไหนที่กินได้นะ
เนี่ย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 ตุ่มๆนี่เนี่ยเนี่ย
ที่ตุมๆอยู่ป่ะครับลุง
อ๋อคุณลุงแล้วผมดึงขึ้นมาได้เลยเหรอ
เนี่ย ดึงอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะขาดเอง
ดึง อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวมันจะขาดเอง
เย้ย นี่นี้ผมคล่องแล้วครับ โพงง่ายมาก เฮ้ยเบรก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  นี่อันนี้อันนี้อันนี้ได้ไหมคุณลุงอันนี้เบลเลอร์เลยเนี่ย
ไอ้นั่นมันดอกโตเป็นตะโนดแล้วครับ
ตะโนดหมายถึงอะไรครับ
ก็ดอกมันแก่
อ๋อทานไม่ได้ไม่อร่อย
ทานไม่ได้แต่ดอกมันผ้าทำยำกินได้นะครับ
อ๋อดอกไปทำยำได้แต่สายบัวมันเหนียวแล้วมันต้องอ่อนๆ
ครับ ครับแต่บัวมันแก่แล้ว
อ๋อเวลาเก็บสายบัวต้องเลือกดอกที่ยังแบบเหมือนตุ้มยังไม่
อ่าดอกตูมๆ
ตุมๆอยู่นะ
บานอย่างนี้นะอ๋อ
ครับครับ
นี่โอ้โหอันนี้ของ Kacha นะครับ คุณลุงครับแล้วปกติสายบัวเนี่ยต้องเก็บช่วงเวลาไหนถึงจะดีครับ
เช้านะดี
เพราะอะไรครับผม
เพราะเย็นมันไม่มีคนเขาทานกันแล้วเย็น จะทานก็ทานช่วงเช้ากับบ่ายๆสดกว่า
แล้วช่วงเช้ามันจะสดกว่าใช่ไหมคือเหมือนกับมันเพิ่งโผล่พ้นน้ำเหรอตอนเช้าพอบ่ายๆนี่ก็บาน
ครับ บานแล้ว
เก็บไปทำอะไรอะครับสายบัวพวกเนี้ย
ต้มได้แกงได้สารพัดผัดก็ได้
อ๋อ
ได้ทุกอย่างแหละ
เวลาที่ผมไปซื้อเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันจะดูใสๆอ่ะ
ปอกเลยต้องต้องปอก
ต้องปอกอีกหน่อยอ่าถึงว่านะว่ามันดูไม่ใส
ครับ มัน
ลุงสาธิตนะ
เนี่ยเด็ดเด็ดหัวเนี่ยเด็ดหัวมาเนี่ยแล้วปอกมันจะเอาเปลือก
ฮะ
อ๋อปอกออกมา
ออก เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
อุ้ยดูง่ายมากเลยเดี๋ยวทำตามนะ
ละอ่ะ เด็ดเด็ดเอาสักครึ่งเดียวอ่ะเด็ดเอาครึ่งเดียวเงี้ยเด็ดเอาครึ่งเดียวเงี้ยแล้วเราก็ฉีกออกอย่างเงี้ยมันมันจะออกง่าย
เอา ไม่ไม่ไม่ทันแล้วลุง ครึ่งเดียวไม่ทันแล้วมันขาดขาดขาดไปแล้ว
พี่พี่เป็นเหมือนผมใช่ไหม
ขาดเลยใช่ไหม
พี่เป็นเหมือนผมใช่ไหมขาดไปเลย
นะ
อ๋อนี่มันลอกออกมาได้อย่างนี้
ลอกได้
เก็บไว้ได้นานไหมอะคุณลุง
ไม่นานหรอกวันเดียวก็แทบจะเหี่ยวแล้ว
โอ้วันเดียวก็เหี่ยวแล้ว
แต่ถ้าแช่น้ำอยู่ได้สองสามวัน
เอาแล้วบัวพวกนี้คุณลุงมาปลูกไว้เหรอครับ
แรกๆปลูกก่อน หาสายพันธุ์มาปลูกนะแล้วพอต่อๆไปแล้วมันจะขึ้นเอง
Kacha เดี๋ยวเราช่วยเก็บหน่อยดีกว่า
ได้ได้ได้
เราได้สายบัวกันมาพอประมาณแล้วแต่ว่าเรายังต้องหา
หาอะไรพี่
วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะจับปลาในบ่อนี้กันครับ
คือ
ไข่ดาวติดเกาะ มาเร็วเร็วไว้มาไว้มาหาบุ๊ก โอเค โชว์ท่าไม่ตายหน่อยเร็ว เร็ว พร้อมจะลงไปจับปลายัง
พร้อมแล้ว
นี่คุณลุงเขาวิทน้ำออกให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
นี่คือบ่อเดียวกับที่เราเก็บสายบัวกันเมื่อกี้นะ
ดูต่างไปเลยนะพี่พอวิทน้ำออก
ถามอุปกรณ์ก่อนที่ถืออยู่นี่คือ
สวิงครับ
คือถ้าเกิดไม่มีสวิงก็จะไม่มีอะไรไว้ใส่ปลาใช่ไหม
จับไม่ได้ใส่ไม่ได้
นำนำนำ
เชี่ยวชาญละ
เห็นก้าวแรกเมื่อกี้ไหม พี่เห็นลุงลงพี่ชะงักก่อนเลย
พี่บุ๊ก
เฮ้ย มันหายไปครึ่งหนึ่งเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยมันเดินไม่ได้อ่ะลุง เฮ้ย
พี่บุ๊กไหวไหมครับ ดูจากสภาพไม่ใช่นะพี่นะ
<laughs>
ลำบากมากเลย
นี่ถ้าบนนี้มันจะตื้นหน่อยแต่ถ้าลงมาตรงนั้นลึก
คุณลุง ฝากน้องผมหน่อย
ลุงอย่าเพิ่งรีบไปครับผมว่าน่าจะชะตากรรมเดียวกัน
น้ำยังไม่แห้ง
มันมันก้าวไม่ขึ้นใช่ไหมคนดูดนี่คนดูดนะ
โอเคผมอยู่ตรงนี้แหละผมไม่ไปไหนแล้ว
อุ้ยอุ้ยนี่ฮะอุ้ย
พี่นี่นี่นี่เรียบร้อย เรียบร้อย
หายเลยอ่ะหลุดออกมาพีเดียวหายเลย
อือรอผมด้วย คุณลุงแป๊บเดียวจับมาได้แล้วสองตัวนะ
คุณ คุณลุงน้องผมยังไม่ขึ้นมาเลย
แต่ก้าวขาผมพวกผมยังก้าวกันไม่ได้เลย
ยังไม่ไปเลย
โอ้ย
ดูยังไงครับคุณลุงว่าตรงไหนที่มีปลาอยู่
พอแห้งๆเนี่ย
แห้งตรงไหนนี่
เนี่ยแถวนี้แห้งแล้วแห้งแต่มีโคลน มันก็แบบกวานหาไปอย่างเงี้ยมันไม่เห็นตัวมันหรอก
ปลากุ๊ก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 
ผมมาถึงเส้นชัยแล้วครับ
โอ้ด้วย
ไม่ต้องพูดถึงจับปลานะครับแค่เอาตัวรอดก็ลำบากแล้วน้อง Kacha ครับมีอะไรสั่งเสียกับแฟนๆรายการไหมครับ
ไม่ต้องห่วงผมนะทิ้งผมอยู่ตรงนี้แหละนะ เดินยังยากเลย โอ๊ย เอาจริงป่ะพี่ ตลาดเพียบเลยนะปลาเนี่ย
คือตลาดอะมันไม่ได้บรรยากาศน้อง แกงมันจะไม่อร่อย เกี่ยวไหมเนี่ย
โอ้มาผมไปแล้วรอแป๊บนึง
พ้นทุกข์แล้ว
พ้นทุกข์ คุณลุงบอกพ้นทุกข์
ถามว่าปลาได้ไหมยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอของดีของดีคชา
ครับ
พี่ได้เต่าแล้วครับ
เราหาปลาไม่ใช่เหรอพี่
ดีกว่าไม่ได้เลยเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้ได้แล้ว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 
ไหนไหนปลาอะไรอะปลาอะไรอะ
ปลาหมอ
ลุงบอกว่าเป็นปลาหมอนะฮะ
ลุงยังดูออกอีกเหรอหน้าตาอย่างเงี้ยนี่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  นี่ นี่นี่
ปลาหมอเหมือนกัน
ปลาหมอเหมือนกัน
อ่า
ครับ
คชาที่ปลาหมออะไรครับ
ผมว่าน่าจะเป็นหมอรักษาเด็กอะพี่
หมอรักษาเด็ก
ใช่แฮ
ยังตลกกันออกนะ
ยังตลกออกนะเดินมาจะไม่ไหวกันอยู่แล้วนะ
หาย หายใจยังไม่ทันเลยตอนนี้ นั่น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 ปลาหมอ
เดี๋ยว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 
เจอแล้ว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 เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ปลาปลาช่อน ได้แล้ว
ตายังใสๆอยู่เลย
รองเท้าบูทไม่ได้ช่วยอะไรเราสองคนเลยนะ
ไม่ช่วย
ฮะโชว์ผลงานกันหน่อย
ยังยืนไม่ตรงเลย
นี่ครับผมปลาช่อนหนึ่งปลาหมอหนึ่งกับอีกหนึ่งเต่านี่เต่าตัวเล็กนิดเดียว
ผมจำได้ผมได้ปลาหมอสามตัว
หลุดไปตัวหนึ่ง
มันหลุดไปตัวหนึ่ง
ผมได้ปลาหมอสามตัวปลาช่อนตัวปลาไหลตัวครับ
คุณลุง
คุณลุง
ไปตลาดมาหรือเปล่า
ไม่ได้ไปครับ
นั่นสิ คุณลุงจับปลาไหลได้เนี่ย
พูดพูดพูดความจริงดีกว่า
ได้ครับ ปลาไหลต้องจับด้วยวิธีอย่างนี้ถึงจะอยู่เนี่ย
โอ้
ถ้าถ้าจับ
โอ
ย
้
ถ้าจับอย่างเงี้ยมีเท่าไหร่ก็ลื่นหมดอย่างเงี้ยมันมีมันมันลื่นได้เนี่ย
ต้องที่หัวใช่ไหม
นิ้วกลางอ่ะน่านะแบบนั้นนะเนี่ยเราจะอยู่
โหนี่ขนาดล็อกยังยังจะหลุดเลยดูดิ
อ่าล็อกให้แน่นนะยังหลุดแต่ก็อยู่ยังดีกว่าเราใช้มือจับเปล่าๆ
สุดยอดอ่ะ คชาครับเจอเพื่อนแล้วเหรอครับ
เจอเพื่อนแล้วพี่
อ่าคุยกันรู้เรื่องนะครับ
เตะด้วยเตะทำไม
เตะด้วย
เนี่ยถีบ
อ๋อเดี๋ยวจะตัวนี้ไปปล่อยให้คชาตั้งชื่อเขาก่อนดีกว่า
ตั้งชื่อว่าน้องคงกระพัน
น้องคงกระพันโอเคเลยเป็นชื่อที่เป็นมงคลมากเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเราจะได้เจอเขาอีกทีหนึ่ง
จะ จะได้ให้น้องคงกระพันนี่อยู่รอดภายในธรรมชาติได้สบายสบาย
ใช่ครับ คชาปล่อยเลยครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องลุยไปปล่อยตรงนู้นนะเพราะว่าถ้าปล่อยริมๆเดี๋ยวเขาจะลงน้ำไม่ได้
อ
จืริงๆมาเดี๋ยวพี่ปล่อยให้
ม ถือเลย โอเคครับ
เฮ้ย
ว้ายไปไหนอยู่นี่
อยู่นี่ <laughs> นะครับเต็มที่นะครับคุณลุงเดี๋ยวระหว่างที่น้องไปปล่อยเต่าเราไปหาอะไรทานกันดีกว่าข้างบนไป
ครับผม
สบายสบายโชคดีโชคดี
พี่ทิ้งผมอีกแล้วเนี่ย
โชคดีโชคดีครับโชคดีมีฝากฝากปลาไหมโชคดีนะครับ
อ้าวผมฝากไปด้วย
โอ้ยลงไปก็บ้าแล้ว
ไป
คุณลุงทองใบครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับที่
ขอบคุณมากครับลุง
พาเรามานะช่วยเราจับปลานะตั้งแต่เก็บสายบัวเมื่อเช้าแล้วได้จับปลาได้มาเรียนรู้วิธีการจับปลาครับผมขอบคุณครับ
ใช่
ครับอันนี้ครับ
ขอบคุณคุณลุงครับ
ฮะ แต่ได้ข่าวว่าแถวนี้เขาบอกว่ามีคุณยายคนหนึ่งมีฝีมือทำอาหาร
มีครับ
ครับคือแบบเขาบอกว่าเป็นยอดฝีมือแถวนี้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงช่วยบอกทางไปบ้านเขาหน่อยครับ
เลี้ยวซ้ายก่อนครับแล้วไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายครับ แล้วก็เลี้ยวขวา
แล้วก็เลี้ยวขวาขวาก็วิ่งกงเลี้ยวขวากลับรถใหม่
เลี้ยวกลับที่เดิมแล้วนะ
มันก็กลับมาที่เดิมนี่คุณลุง
ก็กลับมาที่เดิมแล้วก็วนขวาไปใหม่อ่ะ
ลาแล้วครับลุงครับ
สวัสดี
คุณลุงอย่ากินเลยปลาน่ะ
ไม่เอาแล้วผม
ไม่อย่ากินเลยลงไปผมไปแล้วเนี่ยคชาเราไปกันเถอะไป
ตะกี้เขาบอกว่าไงนะพี่ขวาขวาตรงไปขวาแล้วยูเทิร์นยูเทิร์น
ขวาขวา เอาเออได้ได้ได้ปลาแล้วลืมหมาเลยไข่ดาว
มานี่
ไข่ดาวมาไปเร็ว
ไข่ดาวไม่เอาเดี๋ยวเปื้อนไม่ทันแล้ว
ผมอยากอาบน้ำ สวัสดีครับคุณยาย
คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้คุณลุงใบบอกว่าถ้าเกิดอยากทานอาหารอร่อยๆของที่นี่นะต้องมาหาคุณยายเลย
ใช่
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับเนี่ยผมเห็น
น้ำพริกอีกาค่ะ
อะไรนะ
น้ำพริกอีกา
กามันไม่น่าจะกินได้นะ
ผมไม่เคยได้ยิน
คนโบราณเขามีปลาคือว่าปลาเนี่ยมันเผาแล้วมันก็จะดำพริกกระเทียมหอมมันก็ดำอีกนี่พอตำกันเข้ามันก็จะสีออกค้ำๆน้ำพริกอีกาใช่ค่ะ
เขาก็เลยเรียกว่ามันเป็นน้ำพริกอีกา อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ
ใจหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวจะย่างให้ดูนะจ๊ะ
ครับมีอะไรบ้างครับเอา
อ่ะมิ้วหอมกระเทียม
เดี๋ยวคุณยายย่างเลย
และก็พริก
ปลาชิ้นนั้นคือ
ปลาช่อนนาฉันอยู่บ้านนอกก็มีปลาช่อนนา
ที่เราไปจับกันเมื่อกี้ไงโอ้นี่ไงนี่ไงเริ่มเริ่มสุกแล้ว
อืม เริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มสุกแล้วเผ็ดอ่อนๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วจิ้มกับสายบัวลวก คนไทยนะคนไทยทำแบบคนไทย
ง่ายอีกแล้วดูง่ายอีกแล้ว
ดูง่ายใช่
หุ้ยยาวไปไหมคะ
หักสิแล้วสาวใหญ่มัน
ครับ เนี่ยแหละครับ
อ่า
ทำไมยายเขาทานไม่ได้หรอ
ไม่ได้สิมันเหนียว
กว่าจะมาปอกทีละอันนะครับแล้วก็มาลอกใยอีกนะ
คนไทยก็เขาก็ทำอย่างนี้เนี่ย ปอกเปลือก
ปอกเปลือกออกนะครับ
ค่ะ
โอ้ยร้อนนะคุณยายทำไมไม่ร้อนล่ะครับ
ไม่ร้อนลองมือทนชำนาญ
ใส่ลงไปเลยป่ะครับ
ใส่ลงไปเลยเดี๋ยวก็โขกไง
โอ้โหเผลอแป๊บเดียว อันนั้นกำลังทำอะไรครับ
เห็นคุณแม่ทำตอนวันพระผมก็เลยไปดูแล้วก็
ดอกบัวดอกบัว
เอากำกำมา
นี่ อันนี้ตำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จ้ะ อ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แหมเก่งเก่ง
อ่าได้อยู่ นี่เคยทำกับข้าวไหมปกติ
เคยครับ
น่าว่าแล้วมีฝีมืออยู่
เคยซนจะมีน้องสาวที่บ้านชอบทำกับข้าวผมก็ไปเป็นลูกมือโอเค
อ่า มันดูแบบหยาบๆนะไม่ถึงกับละเอียด
จ้าจ้านี่แหละละเอียดนะมันไม่อร่อย
รสชาติควรจะเป็นยังไงครับ
เปรี้ยวเผ็ด
คุณยาย เอาเปรี้ยวนำ
และก็เค็มจ้ะ
เปรี้ยวเผ็ดแล้วก็เค็ม
จ้ะน้ำปลาสักช้อนหนึ่ง
แค่นี้
จ้ะ
ไม่มีน้ำตาลเนาะไม่เอาหวานเมนูนี้
ไม่ไม่ไม่หวานหอมแดงเนื้อปลาหวานแล้ว
ได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วจ้ะ
ชิมไหม Kacha
หน้าตาดูน่ากินเลยนะ
จิ้มดิบก็ได้นะจ๊ะ
ชิมดิบก็ได้ เต็มปากเต็มคำมากอ่ะ
เอาข้าวเปล่ามา
อืมเข้าไปปุ๊บรสเปรี้ยวนำแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบเหมือนมันหอมเต็มปากเราเลยอ่ะ
ใช่
อืมขอบคุณมากครับ
คุณยายขอบคุณครับ
จ้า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 พ่อคุณ
อ่า เดี๋ยวให้คุณยาย
แล้วไปทำไปทำทานนะจ๊ะ
ครับผม
และอย่าลืมคิดถึงคุณยายนะ
โอ้คิดถึงแน่นอนครับผมยังไงเดี๋ยวผมขอยืมครัวหน่อยนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
นะ
ขอบคุณครับ เมื่อกี้เรามีน้ำพริกแล้วใช่ไหมครับวันนี้พี่ทำต้มด้วย
ครับ ต้มอะไรพี่
เวลาทานต้มกะทิสายบัวบางทีรู้สึกว่ามันเลี่ยน อ่าเพราะว่ามันจะเป็นรสชาติแบบ หวานๆออกเปรี้ยวนิดๆวันนี้พี่เลยจะเอามาประยุกต์ให้เป็น
ใช่ครับ
ต้มโคล้งกะทิสายบัว
โอ้
อ่า
ฟังชื่อก็น่ากินละ
มันจะเป็นต้มกะทิที่มีรสชาติแบบแซ่บขึ้นมา
ครับ
อันนี้เป็นน้ำซุปโครงไก่ครับผมเดือดแล้วเราก็จะใส่เครื่องเหมือนต้มโคล้งก่อน
ครับ
อ่าอันนั้นแหละมาแล้วเละอุ้ย
อุ้ย
<laughs> โอเคโอเคยังไงก็ยังเหลืออยู่ใส่ลงไปครับ
ดูรู้เลยนะว่าเข้าครัวทำอาหารบ่อยมาก
อันนี้ข่าครับผม
ครับ
หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสักสามสี่ชิ้นให้พี่หน่อย นี่ถนัดซ้ายด้วย คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยมักจะเป็นคนถนัดซ้ายนะ
อืม
เขาบอกว่าคนถนัดซ้ายเนี่ยจะฉลาด
หรือผมอาจจะเป็นข้อยกเว้นข้อนั้นไม่แน่ใจ
คือจริงๆแล้วพี่ก็ถนัดซ้ายนะแต่พยายามฝึกใช้ขวา <laughs> อยากดูฉลาดมาก
<laughs> โอ้โห
อันนี้ให้ Kacha ทำระวังเข้าตานะทุบ ทุบให้มันแตกเวลาใส่ลงไปในหม้อแล้วมันจะได้ออกทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่น แล้วก็ตามด้วยนี่ครับกะทิลงไปเลย
มองผิวเผินอย่านึกว่าเป็นนมสดนะฮะ
ประมาณหนึ่งถ้วยตวงครับผมเติมกะทิลงไปเพื่อให้ความมันซึ่งมันจะเข้ากับสายบัวได้ดีอันนี้พริกแห้งทอดเราจะใส่ลงไปด้วยเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ได้กลิ่นหอมๆ
พริกแห้ง
สีคล้ายๆกับต้มข่าไก่มากตอนนี้และนี่ปลาช่อนหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ไปทอดในน้ำมันท่วมๆก็จะได้แบบนี้เลยพอเดือดแล้วพี่จะใส่ปลาช่อนลงไปก่อนครับแล้วก็ตามด้วยสายบัวสักกำหนึ่งสายบัวถ้าเราต้มนานเกินไปเนี่ย
ครับ จะเละ
มันจะเหนียวคือปกติต้มโค้งทั่วไปจะไม่มีความหวาน
ใช่
แต่ด้วยความที่มันเป็นต้มโค้งแบบกะทิสายบัวมันมีกะทิเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มีหวานตัดสักหน่อยหนึ่งครับประมาณแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นน้ำปลาครับยังเหลืออีกอันนึงนั่นก็คือมะนาว
กะทิ มะนาว
เราจะใส่ทีหลังหลังจากที่เราปิดไฟแล้วครับเพราะว่ามะนาวเนี่ยเวลาโดนความร้อนน่ะรสชาติเขาจะเปลี่ยน
อ๋อ
อืมรู้ไหมว่าสายบัวมีสรรพคุณอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับไม่รู้เลย
สายบัวนะครับจะช่วยลดการเกร็งของลำไส้ได้เป็นยาระบายอ่อนๆแล้วก็จะช่วยลดความเครียดทางสมองได้ด้วยครับ
สรรพคุณเยอะเหมือนกันนะพี่
ใช่เอาเดือดแล้วพอละเดี๋ยวสายบัวเราจะเหนียว ตอนอยู่ในบ้าน เอ เอฟ นี่ได้ทำอาหารไหม
ครับ ส่วนใหญ่อยู่ในบ้าน เอ เอฟ จะมีอาหารเตรียมมาแล้วครับแต่ก็จะมีแบบบางครั้งก็ทำตอนนั้นทำได้ทำไข่ตุ๋น
อืม มา ทำทำอะไรทานไง ไข่ตุ๋น
รูปร่างหน้าเตาเป็นไข่ตุ๋นสีเหลืองอ่อนๆกำลังน่ากินเลย
อือหือพูด
แต่พอตักเข้าปากปั๊บ
เป็นยังไงครับผม
จืดสนิทเลย ทำทุกอย่างเรียบร้อยอย่างดีแต่ดันลืมใส่เครื่องปรุง
อ๋อมันเป็นแบบไข่แบบเพื่อรักษาสุขภาพไหมครับเราไม่ทานอาหารรสจัดนะ
แต่ผมว่าบางทีใส่บ้างก็ดี
นี่ครับพอเราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วอันดับสุดท้ายเราจะใส่ใบกะเพราครับ
ครับ อ๋อ
ใบกะเพราจะเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวปลาได้ดีครับผม อยู่แล้วคราวนี้ มาถึงเมนูที่สองถ้าพูดถึงปลาหมอเนี่ยคนจะนึกถึงเมนูฉู่ฉี่เคยได้ยินไหม
เคยครับ
และเคยทานปลาหมอยัง
น่าจะเคยแล้ว
ไม่คุณทานปลาหมอสีหรือเปล่าที่มันหัวปูดๆอ่ะ
วาย
<laughs> ไม่ใช่เหรอโอเคนะอ่ะนี่ที่เราจับมาได้เมื่อกี้พี่เอาไปย่างมาเรียบร้อยแล้วก็ไปทำความสะอาดครับล้างด้วยน้ำเกลือนิดนึงเพราะปลาหมอในเมือกเขาเยอะ
ครับ ครับ
ตอนนี้จะมาทำเป็นชูชีปลาหมอสายบัวกันอันดับแรกพี่จะใส่อันนี้ครับน้ำมันพืชลงไปก่อนพริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะ
ครับ
ผัดให้เขาหอมนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าน้ำมันของเรามันจะกลายเป็นสีแดงๆตรงนี้แหละมันจะทำให้น่าทานมากขึ้นครับ
กินพริกแกงมาเลย
ตามด้วยกะทิเลยครับ
ครับอ๋อมาแล้วมาแล้ว
อ่าไม่ไม่เยอะชูชีจะเป็นประเภทแบบขลุกขลิกอะ
สีมาแล้ว
ระหว่างนั้นพี่จะใส่รสชาติด้วยนี่ครับน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนั่นเองประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับเกลือนิดนึงครับเพื่อให้มันไม่หวานแหลมเกินไปให้มีรสชาติของเกลือมาตัด ใส่น้ำปลานิดเดียวไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่าพริกแกงที่ซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำมาแล้วมันจะมีรสเค็มเพราะว่ามันทำให้เราเก็บรักษาไว้ได้นานไง
อ๋อ
แล้วก็ใส่สายบัวลงไปครับผัดแป๊บหนึ่ง สายบัวจะออกน้ำครับพอใส่ปลาหมอลงไปปั๊บเราก็จะไม่ต้องผัดอะไรมากแล้วแค่ให้ปลาหมอเขาได้รสชาติอ่ะสักสองตัว อ่าอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนมันจะผัดยากขึ้นมามันต้องอย่างนี้
อ๋อเฮ้ยผมทำไม่ได้อันนี้แน่นอน
อ่าอ่าอย่างนี้
ถ้าผมทำอย่างตะกี้คงจะไม่ได้กินนะเมนูนี้
ให้เหมือนกับพริกแกงเนี่ยครับไปเคลือบที่ปลาหมอเพื่อให้ตัวปลามีรสชาติแค่นี้ครับแล้วก็ตามด้วยตับสุดท้ายเป็นใบโหระพา บูชีเนี่ยมันก็ต้องมีกะทิมาแต่งนิดนึงครับเป็นกะทิที่เราแบบไปเคี่ยวให้ข้นหน่อย
ผมไม่รอแล้ว
เริ่มจากน้ำพริกก่อนเลยใช่ไหมครับ
น้ำพริกอีกา
อืมน้ำพริกนี่โดนมากเลย หอมมาก มันต้องใช้มือนะ ชิมต้มโคล้งกะทิสายบัวพี่ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับรสชาติ
ตัวน้ำฮะตัวน้ำซุปมันผมว่ามันเข้ากับเนื้อปลาดีคือมันกลมกล่อมมาแล้วสองอย่างนี้อยู่ด้วยกัน
มันเป็นรสชาติคล้ายกับอะไร
ข่าปะ
อ่าคล้ายกับต้มข่าแต่ว่ามันจะมีความแซ่บมากกว่าแสดงว่าถูกใจใช่ไหมรสชาติแบบนี้
คล้ายๆต้มข่า ถูกใจอร่อยเลย
อ่าเดี๋ยวพี่แกะปลาหมอให้ปลาหมอนี่เขาบอกว่าเนื้อจะมันมากนะและที่สำคัญคือวันนี้ที่เราได้มามีไข่ด้วยเอาเนื้อตรงพุงเลยเนี่ยไข่ปลาล้วนๆเลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
พี่อยากให้ทานคู่กับสายบัวเพราะว่าเครื่องแกงมันจะเข้มข้นถ้ามีสายบัวเนี่ยมันจะช่วยให้กลมกล่อมพอดี เป็นไงครับ บรรยายรสชาติก่อนเลย
สำหรับผมนะผมว่ามันพอเข้าปากแล้วมัน มัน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 แล้วก็แล้วก็มีเผ็ดตามแล้วบวกกับความกรุบกรอบของตัวสายบัวแล้วแล้วก็มีเนื้อปลานิ่มๆมีไข่ปลาลงมาเมื่อกี้คือแบบต้องกินต่อแล้ว
ใช่ครับที่เด็ดของเมนูนี้พอเราทานปลาหมอปุ๊บเราจะได้รสชาติแบบหอมๆมันๆที่เราไปย่าง
ใช่
แล้วพอเราทานเครื่องแกงฉู่ฉี่เข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนแบบมันเผ็ดร้อนขึ้นมาแต่พอเรากินสายบัวตามไปปุ๊บในสายบัวเหมือนกับมีน้ำอะครับมันทำให้ความเผ็ดร้อนอะมันหายไปไง มันเลยเหมือนกับว่ามันกลมกล่อมนะในคำเดียวมันมีทั้งสามรสชาติ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญครับ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับต้องถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่เลอะที่สุดครับตั้งแต่มารายการเราครับถ้าโอกาสหน้ามาอีกนะ
ลุยโคลนจับปลากันมา ได้เลย
เอาให้เลอะกว่านี้
เอามีเลือกกว่านี้อีกเหรอ
คราวหน้าเอาแบบมุดดินกันไปเลยมุดดินเลยมุดดินเลย
มุดดินเลยเหรอ นี่เล็กกว่านี้อีกเหรอพี่
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีวัตถุดิบที่ไปเก็บแล้วเลอะได้มากกว่านี้หรือว่ามีสูตรเมนูอาหารอะไรดีๆก็มาแชร์กันได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟู้ดเวิร์ค ครับผมหรือว่าสามารถติชมรายการได้ที่ ฟู้ดเวิร์ค แอท ไทย พี บี เอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ครับผมแล้ววันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อเลยดีกว่า
ผมผมต่อเลยนะ
น้ำพริกผักลวกเนี่ย เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม <laughs>